สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการแก้ไขข้อผิดพลาดของการเขียนโปรแกรมให้ดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องลองดูก่อนนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เวลารันและ Error มันจะแจ้งเตือนมาให้นะครับว่าโปรแกรมตัวที่เราเขียนนะครับ มัน Error ตรงไหนนะครับ นี่นะครับ main method should be static ก็คือในฟังก์ชันของ main นะครับ ควรที่จะมี static ครับ เราก็มาดูครับของ main ใส่คำว่า static ไปได้เลยนะครับ พิมพ์ตามที่ตัวโปรแกรมของมันบอกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ลองรันดูครับ โอเค เห็นไหมครับ Hello World ตามที่เราได้ปริ้นออกมันออกมานะครับ การแก้ไขก็ไม่ยากนะครับ ก็คือถ้ามีข้อผิดพลาดเราก็ต้องลองรันดูก่อนนะครับ แล้วตัวโปรแกรมตัวนี้มันจะบอกเองนะครับว่าเราผิดจุดไหนนะครับ แล้วก็แก้ตามจุดที่มันบอกเลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการนำเสนอครับ ขอบคุณมากครับ